นั่นไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ช่วยเพื่อน มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเอามึงเอาเออ สวย ดีตัวนึงนั่น เรียบร้อยดาว เรียบร้อยเหลือตัวเดียวเพื่อน เอาละครับ ยังไงเพื่อนโดน อยู่ข้างบนบ้านขึ้นช้าเลย อันนี้เพื่อนขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยชนะครับเกมที่2เป็นผมชนะนะครับ เกมที่2เราก็จะเล่นเป็นอะไรลูกซองควงแล้วก็ เราจะเล่นลูกซองควงอย่างเดียวเลยตอนนี้ ผมแนะนำตอนนี้เราชนะแน่นอนครับเพราะว่าเรานำอยู่2เกมอยู่แล้วครับ ดูดิครับข้างเขามีโกหนึ่งผมว่าโปในโกหนึ่ง ทีมกูก็มีโกหนึ่งเหมือนกันนี่นา ไม่มีรถเอ็กแต่เป็นอย่างไกลเขามีไง ให้ฟังคมไฮโซ เนอพี่ได้บอกแค่วงไฮโซ อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย ง่ายทางของดวงใจ อยู่เพียง ร่วมรวยเป็นผู้ดี ขับสู่ทรณี ความรักมีไปดาวหนึ่ง ตายเลย เอาเหรอฮะ บังอาจยิงเพื่อนเราเหรอฮะ โอ้โหไม่ตกใจเลย ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ นี่ว่าไงครับ เอามันอยู่ไหนวะ ฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหล ฮัลโหล my friend แล้วถ้าเพื่อนมันยิง ก็ดาวไปดีครับแรกเลยอะครับ ตีลังกาโซเป็นทีแค่นั้นเลยวัดแบบว่า คือแหกคือแนวซ้อมเกาะเย็ดเค what the fuck เลยนะ บอกเลยครับ อย่ามาห้าวกับพี่นะน้อง พี่ไม่ชอบอะครับ สวัสดีครับทุกคน ไปแล้ว3เกมครับเกมสุดท้ายครับชนะเราก็จะปิด stream แล้วนะครับ เรา stream 1 ชั่วโมงลงอีกคลิปหนึ่งเราต้องไปตัดคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ตายหนึ่งครับผม
First blood.
เราจะยิงคนออกช้าอยู่ไหน เพื่อน ต้องชุบได้ไหม เจ็บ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  มึงยิงใครละ เอาระเบิดกูไปแดกแล้วเอาแฟดไปทิ้งใส่มึง แฟดไปมึงรีบไป แล้วมึงจะไปทำไมกัน การมาดิถ้ามีปัญญายิงกูได้ เรียบร้อยชนะเลยอะครับ เรียบร้อยครับ เราจะมาดูเกมต่อไปครับเรา แพ็ค2ไหมครับ อีกตาหนึ่งนะครับ คนครับเราก็จะ